โอเคครับทุกคนก็ขอสวัสดีวันนี้ผมลืมถ่ายข้าวเช้าไป แล้วคนจินตนาการนะ ภาพของหมูปิ้งที่ผมกินในทุกวันแล้วก็เพิ่มหอยลายปุ้มปุ้ย อีกประมาณครึ่งกระป๋องเอ๊ะแค่นั้นแหละนึกภาพเอาผมก็ลืมถ่ายมาเนาะลืมโอเคแค่นี้แหละทุกคน เจอกันตอนบ่าย ทุกคนสวัสดีฮะสวัสดียามบ่ายนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:45 น.พบกับมื้อกลางวันของผมนึกก่อนกลับกล้องก่อนมองเห็นไม่ชัดจริงจริงจริง จริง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  จริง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  โอเคนี่ก็เป็น ส้มตำทะเลไม่พริกไม่น้ำตาล แล้วก็นี่ไข่สองฟองแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย เห็นเหลืออยู่นิดหน่อยในถุงผมก็เลยเอามาด้วยแล้วก็ข้าวครับผม โอเคนี่แหละครับมื้อกลางวันผมแป๊บนึงนะ สักคำสักคำ ปลาหมึกก่อนเลยหนึ่งสองสาม กุ้ง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทานมื้อนี้แล้วก็ไปเจอกันตอนที่ผมออกกำลังกายเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนคลิปวันนี้คงจะสั้นมากๆจากที่ผมสังเกตดูแล้ว เพราะว่าในตอนที่ผมกินข้าวเช้าก็ไม่ได้ถ่ายในตอนที่กินมื้อเที่ยงแป๊บหนึ่งก็ ได้ถ่ายแป๊บหนึ่งและตอนที่ผมเล่นเวทก็ไม่ได้ถ่าย <laughs> หมดแล้วหน้ามันอีกแล้ว โอ้ยวันนี้อากาศถือว่าโอเคเลยเนี่ยดูท้องฟ้าสดใส สดใสนิดหน่อยเห็นป่ะมีแดดเดี๋ยวผมก็จะออกเดินละเดี๋ยวไปเซเว่นก่อนแล้วก็จะไปโลตัสซื้ออะไรนิดหน่อยแล้วก็จะแวะร้านหนังสือการ์ตูนเผื่อมันมีอัปเดต โอเคเดี๋ยวล้างหน้าก่อน เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเดินละโอเคเนี่ยตอนนี้ผม กดเริ่มแล้วไม่เห็นหรอกแสงมันเยอะเกินโอเคเดี๋ยวเริ่มเดินเลย ไป let's go ไอเราก็เดินออกบ้านมาซะดิบดี ลืมเอากระเป๋าตังค์ออกมาเฉยเลย ผมซื้อน้ำ ต้องมาเสียตังค์กับอะไรอย่างเงี้ย25 บาทมันอาจจะไม่ดูไม่ช่วยนะอร่อยไง โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ผมซื้อมาละเรียบร้อยเซตเดิมปัญหาก็เหมือนเดิมคือหาที่ตั้งโทรศัพท์ตั้งหลังรถคนอื่นได้ไหมอะตั้งตรงไหนดีวะ ตั้งตรงนี้ได้ไหม อยู่ในป่าเฮ้ยวางไว้ในป่าก็ได้วะ ทุกคนใครจะซื้ออะไรแบบนี้นะเขย่าให้มันออกจากตรงนี้ก่อนเขย่าให้มันลงมาให้หมดอ่ะ มันจะได้แบบมันไม่จะได้แบบไม่ติดฝาไง เรียบร้อย เห็นปะ ไม่ติดฝาเลย เอาละเปลี่ยนฝากลับ ฉีกตรงนี้ออกโอเคแล้วเราก็เอาขยะไปทิ้งกัน จะลืมโทรศัพท์ไปแล้วสิ อยากได้ฉากแบบเดินออกไปไงแล้วก็ตัดไปตรงทิ้งขยะเลยไง โอ้ยได้กินแล้วมีแรง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมไปถึงโลตัสเลยดีกว่าไปแล้วบ๊ายบายโอเคตอนนี้ผมก็อยู่โลตัสแล้วผมก็เลยมาซื้อไอ้สองอย่างจริงๆผมว่าจะซื้ออกไก่เว้ยแต่ ขี้เกียจทำโอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวไปสแกนจ่ายก่อน เนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวไปเดินแวะร้านหนังสือการ์ตูน โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านหนังสือการ์ตูนเลย เห็นด้านหลังผมปะผมเพิ่งเดินผ่านร้านหนังสือการ์ตูนซึ่งผมไม่ได้ถ่ายผมแวะไปแป๊บเดียวเดินผ่านหน้าร้านแล้วก็ดูหน้าร้านว่ามีอันไหนอัปเดตบ้างเพราะเวลามีหนังสืออัปเดตเงี้ยเขาจะมาเรียงกันด้านหน้าไปแล้วก็มองผ่านด้านนอกไปได้เลยรอต่อไปโอเคเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆต่อไปก็น่าจะมุ่งหน้าไปบ้านเลยโอเคเจอกันที่บ้านครับ เจ๊เอ๋ไงล่ะ คือการลงทุนในการเอามาวางไว้ก่อนแล้วเดินกลับไปของแท้ <sighs> ถึงบ้านแล้วเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมกดหยุดก่อนโอ้วันนี้ได้แค่54 นาที นี่ก็ สรุปของวันนี้นะครับในการเดิน วันนี้ถือว่าเดินน้อยนะผมรู้สึกปวดนิดหน่อยก็เลยรีบรีบรีบกลับมากลัวมันจะบาดเจ็บไปกว่านี้ วันนี้ก็จะทำอะไรง่ายๆกินแล้วกันโอเคเจอกันมื้อเย็นเลยครับ โอเคทุกคนผมไม่รู้ว่ากล้องมันแหลกๆอะไรอ่ะเมื่อกี้ นี่ก็เป็น มองไม่เห็นมันก็ข้าววันนี้ผมกินข้าวน้อยนะครับขอกินง่ายๆข้าวมันยังไม่หุงนะมันเป็นข้าวเก่าไง ก็กินได้ผมอยากกินเร็วๆแล้วก็รีบๆนอน อันนี้ก็เป็นไข่ต้มมาบดเหมือนเดิมเป็นมื้อง่ายๆสำหรับผมผมชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายไง <laughs> โอเคเดี๋ยวก็น่าจะเดี๋ยวก่อนไปก็ขอสักคำหนึ่งแล้วกัน โฟกัสโฟกัสโฟกัส นี่ครับโอเค1 2 3เฮ้ย ผมลืมแล้วลืมอะไรไป น้ำปลาครับ เหยาะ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 โอเคสักสามเหยาะก็ว่าอยู่มันจืดจืดเมื่อกี้ อร่อย โอ้ย อร่อยมาก โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมกินนี้เสร็จแล้วก็ตัดคลิปไอ้ตัวนี้แหละให้เสร็จ ผมก็ไม่อยากจะไปทำพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้ผมอยากจะสบายๆ ถ่ายคลิปสบายๆ ไม่ต้องรีบกลับบ้านมาตัดคลิปอะไรเงี้ย เอาไป ไข่ล้วนๆ โอเค บ๊ายบายฮะ กู๊ดไนท์ครับทุกคน